สวัสดีครับผมโน๊ต บีพี วันนี้จะมาแนะนำการ Redeem Code หลังจากใครที่ใช้เบอร์ของ AIS แล้วก็เข้าไปกดรับโค้ด Early Access ในแอป My AIS อะแล้วเราก็จะได้โค้ดมา เราก็เข้าไปตามลิงก์ที่เขาให้มาเติมในเว็บ Call of Duty ก่อน พอกดเติมเสร็จมันก็จะได้อีกโค้ดหนึ่งมา ถ้าใครเลือกเป็น Battle.net อะมันจะได้โค้ดมาอีกโค้ดหนึ่งให้เอามาเติมในโปรแกรม Battle.net ก็เข้าแอป Battle.net แล้วก็ไปที่รูปโปรไฟล์ของเรามุมขวาบน แล้วไปที่ Redeem Code แล้วก็เอาโค้ด ที่มันบอกว่า your Battle.net code เนี่ยไปเติมแล้วก็วาง แล้วก็กด Redeem Code Redeem Code Call of Duty Modern Warfare Open Beta Early Access Confirm Give us a moment มันก็จะขึ้นว่า Code successfully redeemed เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะรอเล่นตอนเที่ยงคืนของวันที่ 23 ก็คือคืนนี้ Return your game เลือก Call of Duty Modern Warfare จะสังเกตเห็นว่ามันบอกว่า install ไม่ได้ ให้เลือกตรงนี้ก่อน ให้เป็น beta ปั๊บแน่แล้วมันก็จะดาวน์โหลดได้แล้ว ก็คือดาวน์โหลดล่วงหน้า พอเที่ยงคืนปุ๊บก็เข้าเล่นได้เลย แล้วก็เลือกสถานที่ที่เราจะติดตั้ง ก็ติดตั้งที่บ้านนี่แหละ เราเลือกโฟลเดอร์ที่จะติดตั้ง ต้องการพื้นที่ 19.8 กิกะไบต์ อันนี้ beta เฉยๆนะ ตรงนี้ถ้าจะเอาไอคอนไว้หน้าเดสก์ท็อปก็ติ๊กไว้ ถ้าไม่เอาก็ติ๊กออก แล้วก็ start install แล้วก็รอติดตั้งแค่นี้เอง รอเล่นเที่ยงคืน ของผมอ่ะเพื่อนใช้ AIS อยู่แล้วเขาไม่ได้เล่น เขาเลยเอาโค้ดมาให้ผมแทน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ